ส่วนทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะ ท่านก็เปิดเผยถึงกรณีการตรวจพบว่าทหารกัมพูชาเนี่ยเข้ามาลักลอบวางระเบิดแสวงเครื่องที่บริเวณปราสาทตาควายนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
ท่านบอกได้รับรายงานแล้วนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะคะ ก็พิสูจน์ทราบแล้วว่าเป็นของทางกัมพูชานะคะ มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าทางกัมพูชาเป็นคนเข้ามาวางนะคะ
ครับ
ถึงแม้รัฐบาลของกัมพูชาจะแสดงความตั้งใจว่าจะมีการพูดคุยกับทหารกัมพูชานะคะ แต่ทหารทางกัมพูชาเนี่ยคือก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ มีการยั่วยุอะไรตลอดนะคะ ท่านก็สั่งการให้เก็บหลักฐานแล้วก็ประท้วงผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงให้ทหารลาดตระเวนเนี่ยออกตรวจสอบเส้นทางต่างๆ ที่บริเวณชายแดนนะคะ ถ้าหากพบว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาวางระเบิดจริงก็จัดการได้ทันทีเลยนะคะ ส่วนสถานการณ์การเมืองขณะนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อชายแดนนะคะ เพราะว่ากลาโหมปฏิบัติตามพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม 2551 แล้วก็มอบอำนาจให้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดผบ.เหล่าทัพ แล้วก็แม่ทัพภาคนะคะทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ประชาชนไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนช่วงการเปลี่ยนผ่านเนี่ยถ้าเหตุการณ์กลับไม่มาสงบอีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการแสดงออกทางสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็วันที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันตรงกับวันชาติมาเลเซีย โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุมักจะเลือกวันสำคัญสำคัญในการปฏิบัติการนะคะ ก็เน้นย้ำกับทางหน่วยงานให้มีความเข้มงวดในการดูแลนะคะตรงนี้
ครับ อ่ะ